ไปทางนี้ไป
ราคางัวภาคอีสาน ขึ้นหรือว่าลงบ่สำคัญ เท่ากับรู้ทันมันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้มาฮอดจอดถึงแล้วครับผมหนุ่มโพธิ์ไทร
ไปทางนี้ไป
ขอรายงานตัวครับ ไปยังคลื่น หน้าปัดทางช่อง YouTube ของพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านโดยความยินดียิ่งครับขอรายงานตัว พี่น้องครับถ้าถามคำถามนี้กับคนเลี้ยงงัวในภาคอีสาน คำถามที่ได้ยินบ่อยที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ราคางัวตอนนี้มันขึ้นหรือว่ามันลงกันแน่ครับพี่น้องครับ บางคนบอกว่า เหมือนจะขึ้น บางคนบอกว่า ยังเงียบ บางคนขายได้ราคาแต่ว่าบางคนนี่ขายบ่ออกหรือบ่อยากขายเพราะว่าราคาตกหรือว่าราคาบ่ได้ที่เฮามัก นะครับมื้อนี้ ผมบ่ได้จะมาบอกแค่ตัวเลขครับ แต่ผมอยากชวน พี่น้อง มามองราคางัวให้ลึกว่า คำว่าขึ้น หรือว่าลง นะครับ หนุ่มโพธิ์ไทรอยากให้พี่น้องมองให้ลึกคำว่าขึ้นกับลงเพราะว่าความจริงแหละ ตลาดงัวภาคอีสานนะครับ มันซ่อนอิหยังไว้มากมายเลยทีเดียว นะครับ ภาพรวมราคางัวภาคอีสานตอนนี้นะครับถ้ามองจากภาพรวมในภาคอีสานช่วงนี้บอกตรงๆครับว่า ราคางัวนี่ บ่ได้ขึ้นแฮงครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตกแฮง ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะทรงโตแล้วก็ขยับขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับเล็กน้อยเป็นช่วงๆโดยเฉพาะในตลาดงัวใหญ่ๆงัวที่ตัวงาม สวยครับสมบูรณ์พร้อมที่จะเข้าโรงขุนหรือว่าโรงเชือดนี่ยังขายได้ ยังมีคนถามยังมีพ่อค้า มาเดินเบิงอีหลีครับพี่น้องครับ พ่อค้าคนกลางนายฮ้อยว่าง่ายแต่ว่างัวที่จ่อย งัวที่อายุบ่ถึง งัวที่ดูแลบ่สม่ำเสมอครับราคางัวจะถูกกดลงทันทีนี่คือความจริงของตลาดงัวภาคอีสานตอนนี้ครับ บ่แม่นแค่ตลาดเหมารวมครับแต่ว่าเป็นตลาดที่ขัดคุณภาพ เป็นหยังบางคนบอกว่าราคาขึ้น แต่ว่าบางคนราคาบอกว่าราคาลง เหตุที่คนเลี้ยงงัวรู้สึกบ่คือกันก็คือว่า มันบ่ได้ทั้งขึ้นทั้งกระดานลงทั้งกระดานครับ ถ้างัวของพี่น้องโครงสร้างดีลองเบิ่งครับตัวใหญ่สุขภาพดีครับจังว่าการขายช่วงนี้มีความต้องการ นะครับพี่น้องจะรู้สึกว่าราคาขึ้นดีแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคางัวของพี่น้อง โตบ่เต็มวัย จ่อย เพราะว่าต้นทุนอาหาร ต้องฟ้าวขายเพราะว่าจำเป็นต้องใช้เงินนี่ ราคาสิบ่ได้เป้าปานใดครับ อ่า พี่น้องสิรู้สึกว่าราคายังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นคำว่าขึ้นหรือว่าลงนี่หนุ่มโพธิ์ไทรจึงบ่อยากให้คำตอบเลยทีเดียว สำหรับทุกคนครับ ตลาดมื้อนี้ครับ ตลาดของคนที่วางแผนนี่ปัจจัยที่พยุงราคางัวภาคอีสานเฮาไว้นี่คือว่า ถึงแม้ว่าราคาจะยังบ่ทันพุ่งแรง แต่ว่าเหตุผลที่ราคางัวภาคอีสานเฮาบ่ตก มีอยู่หลายข้อข้อแรกคือความต้องการเนื้อมีครับ ภาคอีสานยังเป็นฐานใหญ่ของการเลี้ยงงัว โรงเชือดโรงขุนพ่อค้าคนกลางนายฮ้อย ยังต้องการงัวอย่างต่อเนื่องเด้ครับ ราคาบ่ลงครับ เนื้องัว เขียง ข้อสองครับคนเลี้ยงเริ่มชะลอการขายช่วงนี้ครับ หลายครอบครัวเลือกเลี้ยงต่ออีกจักหน่อยรอจังหวะที่เหมาะสมจั่งสิขาย พองัว บ่ถูกเทขายพร้อมกันราคางัวก็บ่ลงแรง แม่นบ่ครับข้อสามครับก็คืองัว คือทรัพย์ที่ยังมีค่าเด้ครับ ถึงเงินสดจะขาดแต่คนเลี้ยงงัวรู้ดีว่า งัว บ่แม่นของที่เบิดค่าในมื้อเดียวครับ ยังใหญ่ ยังได้น้ำหนักเพิ่มมูลค่า ถ้าเรายังประคองมันไปได้ครับ โอกาสที่จะเป็นล่ำเป็นสัน มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอครับ สิ่งที่น่ากลัวว่า ราคาลง ผมอยากบอกพี่น้องตรงๆนะครับว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าราคาลงก็คือการเลี้ยงงัวแบบ บ่ฮู้ต้นทุนเจ้าของครับ หลายคน ฮู้ราคาหน้าหน้างัว นะครับ หลายคนฮู้ราคาหน้างัวแต่บ่ฮู้ว่า เลี้ยงหนึ่งตัวเนี่ยใช้เงินเท่าใดครับพี่น้องครับขาดทุนเท่าใดขายตอนไหนถึงจะคุ้ม <laughs> ถ้าเราฮู้ จุดนี้ หรือว่าถ้าบ่ฮู้จุดนี้ ต่อให้ราคาดีขึ้น เราก็อาจบ่เหลือกำไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราว่า ฮู้ต้นทุนต่อให้ราคาทรงตัวเราก็อยู่ได้ นะครับถ้าถามหนุ่มโพธิ์ไทรว่าช่วงนี้เฮ็ดจั่งใดคำตอบคือว่าอย่ามองราคางัวด้วยอารมณ์ครับ แต่ว่ามองด้วยแผน ถ้างัวพร้อมที่จะขายนี่ พร้อมนี่ขายเลยครับ ราคาใดกันนี่ขาย ถ้างัวยังบ่พร้อม ค่อยๆประคองจังหวะไปครับ ถ้ามีอาหารจาก ให้จากหน้าเฮาเฟื่องช่วงนี้มีหลายครับ อัดให้ไว้หลายๆใส่ให้คุ้ม ถ้าต้นทุนสูง ต้องคุ้มให้แน่นครับ งัวอีสานมื้อนี้นะครับบ่แม่นผู้ใดเลี้ยงก็รวยครับแต่ว่า คิดซะว่าคิดเป็นจะอยู่รอด สุดท้ายนี้ผมอยากฝากพี่น้องบ้านเฮาว่าราคางัวขึ้นบ้าง ลงบ้างเป็นเรื่องของตลาดครับ แต่ว่าหัวใจของคนเลี้ยงงัว คือความอดทน คือการบ่เลี้ยงแบบทิ้งอาชีพแต่พ่อแต่แม่เฮาใน มื้อที่มันยังบ่ทันราคางาม อ่าโครงสร้างยังบ่ทันงามบ่ทันสวย ภาคอีสานผ่านวิกฤตมาหลายรอบครับน้ำแล้งก็เคยพ้อเคยเจอ ราคาตกก็เคยผ่านมา แต่ว่าตราบใดที่เฮายังเลี้ยงงัวด้วยความเข้าใจ มันบ่แม่นแค่ อืม หวังดวงเท่านั้นครับ งัวตัวหนึ่งนี่นะครับ งัวควายตัวหนึ่งยังคงเป็นความหวัง ยังเป็นต้นทุนชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ราคางัวอาจบ่แน่นอน แต่คนเลี้ยง ฮู้ทัน จะบ่หลุด จากเกมง่ายๆครับ อยากฝากพี่น้องบ้านเฮาว่า การเลี้ยงงัวเป็นการเพิ่มมูลค่าแน่นอนครับ น้ำหนักขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นสวยขึ้น โครงสร้างดีขึ้น พยุงราคาไปเรื่อยๆ จดต้นทุนไว้นำเพื่อพยุงกำไร นะครับท้ายนี้ขอกราบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับคลิปหน้าผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิพาพี่น้อง ไปฟังราคาที่ พี่น้องสามารถที่จะ รับรู้รับทราบได้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือครับราคางัวเป็นเท่าไหร่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรท้ายที่สุดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ